ถ้าแขแต่งงานกับใครให้แขเลือกเองได้ไหม
ไม่ได้ แกเลือกไม่ได้ เพราะถ้าแกแต่งงานกับใครเนี่ยฉันต้องเป็นคนตัดสินใจเท่านั้น รับปากใช่ไหม รับปากมาสิ
แขไม่รับปาก
นี่แข แกกล้าดีเหรอฮะกล้าดีกับฉันเหรอฮะรับปากฉันมาแขไม่รับปากรับปากแข แม่โอ๊ยแข
โอ๊ยแม่ผีอะไรเข้าแม่ดิผีหวยหรือผีพนันฮัทแม่หยุดเลยหยุดตีพี่แขเขาเลยนะ
โอ๊ย
โอ๊ยแม่อะไรจำไม่ได้เลยไงพ่อบอกไว้ว่าอะไรบอกว่าอย่าตีพี่แขเขา
นี่
หยุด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 เลยอุ้ยพอได้แล้วหยุดก่อนหยุดหยุดหยุด
กลับมาแล้วเหรอนั่นตัวดี
ตั้งสติก่อนผีเข้าหรือไง
ไปไหนไปไหนมาล่ะฮะ ไปขายตัวให้กับเสี่ยคนไหนมาอีกล่ะ
ก็ไม่รู้สินะไปขายอะไรมาก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าแม่ไปดูหน้าบ้านนู่น ไปเร็ว
ดูอะไร
เร็วนะเร็ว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 
อุ้ย
เดี๋ยวแม่จะตกใจมากพี่แข
โอ๊ย
เร็วเร็วเร็ว
หงุดหงิดหงุดหงิดอยู่ด้วยอะไรของแกเนี่ย
เร็ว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 
อะไรของแกฮะ
นี่ดูนี่เลย
เฮ้ย รถ ของแกเหรอนังปราง อุ้ย ตายแล้ว ปราง ป้ายแดงเชียวนะแก อุ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
รถของปรางเอง
ปราง
ปราง หยุดเลยพี่แขไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้เลย แล้วต่อไปเนี้ยขอให้ทุกคนรู้ไว้ว่าไม่มีนางปรางอีกต่อไป มีแต่คุณปราง และอีกหน่อยเนี่ยนะเผลอๆอาจจะเป็นคุณหญิงปรางก็ได้นะแม่
คุณหญิงปราง
<laughs> พี่แข ฉันแก้แค้นให้คนรวยที่มันชอบดูถูกเราได้แล้วนะ แม่ นี่ไปดูข้างในก่อน
ปรางเอ้ย
แม่พี่แข
หืม
อีกไม่นานเนี่ยปรางก็จะย้ายบ้านแล้วนะไปอยู่บ้านหลังเบ้อเลย
แกคิดดีแล้วเหรอ
ใครก็จะคิดโง่ๆเหมือนแกแหละนางแข
แม่ แต่เนี่ยปาเป็นเมียน้อยเมียเก็บเขาเลยนะ มันบาปนะ
จ้าแม่ประเสริฐใครจะเหมือนแกล่ะเปย์ให้ผู้ชายทั้งเงินทั้งตัวแบบเนี้ย
แม่
อืม
เลิกพูดแล้วพี่แขเขาได้แล้ว ตอนเนี้ยปรางกับตัวรอดแล้วนะ ส่วนเรื่องในบ้านเนี่ยเดี๋ยวปรางก็จะช่วยแม่บ้าง
อืม
แต่ว่าคงช่วยเท่าพี่แขไม่ได้หรอกนะ
นี่นางปรางแล้วแกจะไปอยู่ที่ไหนวะเผื่อแม่เนี่ยจะได้ไปเยี่ยมไปมาหาสู่แกไง หืม
เออ ที่ปางไปอยู่อ่ะมันไกลมากเลยแม่ บอกไปแม่ก็ไปไม่ถูกหรอกเดี๋ยวปรางเอาเงินมาให้ที่นี่เองแหละ
นางปราง เสียที่ไหนวะนี่บอกแม่นิดนึงนะที่ไม่บอกใครหรอก
ไม่ต้องรู้หรอกนะ
อืมเออเอ็งเก่งเอ็งเอาตัวรอดได้ พี่สาวแกเนี่ยนางแขมันก็กำลังจะเอาตัวรอดไปแต่งงานกับไอ้อาทิตย์มันเฮ้อ
จริงเหรอพี่แข ไม่เอานะไออาทิตย์มันเป็นคนไม่ดี
เอา ก็นางแขเนี่ยมันเป็นเมียเขาแล้วนี่มันก็ต้องว่าผัวมันดีสิ
พอเลยแม่ เลิกกัดพี่แขเขาได้แล้วไปไปไปขึ้นนอนได้แล้วแปะพอเลยพอพอ
แม่ไปเยี่ยมนะแม่ไปนะ
เป็นนางร้ายในสายตาคนทั่วไป